92 Waraporn สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ Waraporn มากินข้าวเที่ยงกับพี่สาว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า
แม่นบ่
ปลาร้าช่วยจัดให้แม่
คุณ แหมโอ้โฆษณาเหรอเนี่ย โฆษณาให้เขาเหรอเนี่ยอืมโอ้ย
ว้า ว้า
โอ้ยตำบักหุ่ง
มีทั้งไม้ทั้งอะไรอ่ะ
เออ ปูก็มีนี่โอ
ขาด้แต่ตัวปลาร้า
วันเนี้ยเออ โอ้โห น่ากินมากเลย ส้มตำนะยั่วยั่วเลยค่ะ
กลิ่นอื้อหือ
ยังไม่ทันนี่น้ำลายแตกแล้ว
คกน้อยไปหน่อยนะ
คนหน่อยหรอกสามคนนี่เขาใส่ไหลใส่ใส่หลายคนมั้งนะเนาะอืม
ใส่เยอะแล้วหาว่าโคกเข้าน้อย
เออคกเขาพอดีแล้วตัวเองใส่เยอะอะโอ้ยน่ากินไหมจ้ะมันจะแซ่บไหมจ้าพี่น้องจ้ามึงจ้ะ
อืม
น้ำคนไทยน้ำลายแตก
น้ำลายเตียก กลิ่นนี้ยั่วมาก
กลิ่นนี่ยั่วมากเลยโอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซิมก่อนซิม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 
มามามาเพิ่งลงจากเขามาได้เนี่ยนะอืม
ซิมซิมซิมอืมอืมอืมโอ้ยนะอืมแซ่บว่ะแซ่บโอ้ยแซ่บขอขอชิมด้วยอืมแซ่บขนาด
อืมเอ้า ไปอดแต่อยากไปอยู่เขามาสามอาทิตย์ ไม่ได้กินปลาร้า
คนต่ำคนต่ำไปเที่ยวหัวก็กลับมา
ไม่ได้พกปลาร้าไปด้วย อือหือ
เฮ้ยเขามีปลาร้าขวดก็บอกเอาไปก็บอกเอาอือหือ
อืมลืม
โอ้โห
กินแต่ชีสจน
มึงเนี่ย
อันนี้ปู
โอ้ยพี่น้องเลยจะยั่วขนาดไหน
เอ้ ย เนี่ยปูดองแซ่บๆไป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 เรา
ไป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 เทเทเทใส่จานใส่อะนี่นี่ดิอยู่ข้างใน
นี่เดกระมังกระมังช่วย
ไม่มี กระมังไหน
นี่เดแกเตรียมไว้ให้
อยู่ข้างหลังไง
อืม
อืมนี่จะไหนอืม
เรียบร้อย
เฮ้ย
แกเราจะตักก็ตักเลย
ขักขนาดเลย
วันนั้นพี่แขกบอกว่าเอออะไรอะโดมินิกจะไปบ้านแม่
Ouais, chez eux, ça va faire du dégât aussi. hein. Au niveau des commerces et des trucs.
อันนี้เขาเรียกแกง คั่วเนาะอืม
euh.
แกงไก่ใส่หน่อไม้
อืมแกงไก่ใส่หน่อไม้น่า กิน
C'est ce que je me
Parce qu'eux, ils ont pas.
เด้ ตำ
dis, mais à la limite, ils reviennent à leur euh, coutume, à leur euh, nourriture, il n'y a plus les touristes.
Hmm
น่ากินมากเลยค่ะอืม
Ouais, mais il y en a qui doivent crever la dalle hein, quand même.
อ่ะกินกินใส่ลงไป เลย
On dit toujours le touriste de masse, euh, on veut l'éliminer, donc là, ben,
ก็หนูเห็นเขาขายที่ตลาดแม่ค้าน่ะเขาเขาตัดจนว่ามันเป็นรอยนะพี่
เหรอ
มันจะเป็นตาราง
อ๋อเขามีไอ้เส้นตัว
ก็นั่นแหละ
เขามีของเขาเด้
เขาตัดเขาตัดจนว่ามันเป็นเส้นเป็นอันนี้ของเขาแล้ว
อืม
นึกถึงแต่ก่อนนะบ้านเรามีบุญนะ งาน
อืม
Ah, t'as un beau plateau là.
บุญนะเราถึงจะได้
Hein
อืม
กินกันนะเขาถึงจะแบบว่าไอ้กวนเข้าเข้าตาปาดกัน
ข้าวตะปาดถาดใหญ่ๆเนาะอืม
อืม ใช่
กวนข้าวปาดอืม
Ah, c'est coupé avec amour, hein.
Ouais.
Voilà.
อ่าเว้ยเว้ย non non centimètre
อืมฮึ
Aïe, aïe, aïe.
près hein, c'est
อืมเห็นไหม
Je vais chercher le mètre.
อืม
อืมอืมอืม
มันใหญ่เกิน
Je vais le mesurer, moi, si c'est pas.
อืม ฮึ อืม
S'il y a une grosse part, c'est pour moi, hein, t'inquiète pas.
Si c'est des parts égales. Hein.
hein.
อืม
Il n'y a pas moyen d'être favorisé. Hein.
อีลาเนาะอย่าปาอาเดพฤกรรมอะ
Ah.
อืม มือละเด้อ
เขาเถอะ
Ouais.
ชิ้นหนึ่งหรือสองก่อน
สองเลยแหละ
สองเลยมาสันว่า
อ่าเดี๋ยวไม่อิ่ม
คนชอบ
อ่ะ
อืมคนชอบบอกว่าเอาสองเลยมาสันว่าอืม
โรยนะเอ้
น้องชอบกิน อืมแต่แต่อันนี้ไม่รู้จะจะเค็มไปหรือจางไปนั่นนะ
ย ไม่ ไม่หวาน <laughs> ไม่
อืม
ไม่บอกหวานแล้วก็เค็มหรอ
ไม่เอไอ้นี่มันใส่เกลือใช่ไหมอืม
หวานนำหรือเค็มนำเลย
อืมหวานด้วยเค็มด้วย
Pêche blanche et basilic.
อืม
Ça a l'air sympa.
Ouais.
สวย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 
C'est
Ah, bien, on met de la sueur par-dessus.
อือฮึ Et les garçons?
Ah oui.
Oui.
อ้าวเว้ยนั่น
Il dit pas non, hein?
Oui, après, après la glace. Mais une seule, moi, hein, c'est bon. Après, après, je vais te brûler.
T'inquiète, les deux.
เอ้ยยับปะนี่โอ้ยบังดูกลิ่นไอศครีมปั่นเด็กหน่อย สามี
Ouais, vas-y.
เดี๋ยวนี้เอาชิ้นเดียว
อันนี้เป็นเป็นเด็ก เป็นเด็กหน่อยกินไอศกรีมหรือผู้เฒ่ากินไอศกรีมเนี่ย
เด็กโตเด็ก โต
Bah, parce que j'adore le chocolat.
Merci.
Le café, chocolat.
C'est bon au chocolat.
พูดนะเป็นตาแซ่บบ่
Ouais, c'est caramel.
ครับแม่นอืม
รอทีละชิ้นก่อน
อ่าอ่า.